โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับอยู่กับผมคนเดิมนะครับ ก็ในวันนี้ เออ คือวันนี้คือ ผมจะลงกะว่าจะลงคลิปนี้นานแล้วนะ คือ มันเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องคนก๊อปคลิปผมนะครับ ถ้าดูในโปร ชุมชนก็น่าจะรู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้จะลงนานแล้ว แต่ผมไม่ยอมลงสักทีนะมัวแต่ลีลา อืม ผมอัดคลิปผมอัดคลิปเช้ามากเลยนะ แต่ผมมาจะลงตอนตอนกลางคืน เพราะว่าฝ่าผมจะตัดต่อฝ่าผมจะอะไรนะ ฝ่าผมจะตัดต่อคลิปเสร็จแล้วก็เอามาลง บางทีอาจจะลงแบบ ลงสักแบบดึกๆเลยประมาณเที่ยงเที่ยงคืนกว่าๆ หรือไม่ก็สามสี่ทุ่มนี่แหละ อืม เพราะว่าผมผมก็ไม่ได้ลงดึกขนาดนั้น แต่ว่ามันคลิปมันอัปโหลดเสร็จตอนนั้นพอดีไง ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ บางคนหรือว่าหรือว่าเออหลายคนมั้ง ก็อาจจะรู้ว่าว่าผมโดนก๊อปคลิปใน TikTok นะ วันนี้เป็นประวัติแบบเต็มๆเลยนะ อืม ที่จริงผมอัดคลิปเออไปไปแล้วนะ ผมอัดคลิปเออ อัดคลิปที่มันเป็นประวัติอันไปไปแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่คลิปนั้นมันดูแบบ มันดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ก็เลย ก็เลยเอามาตัดใหม่กลายเป็นแบบแบบนี้เลยนะครับ ก็ประวัติคร่าวๆนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้น สั้นไปหน่อยมั้ง คือก็ เริ่มกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มกันก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆ ให้กำลังใจผมเยอะๆด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเขาเนี่ยจะกลับมาใน Discord คือแบบเอาเอาซะหนักเลย คือผมผมคือแบบก็ก็ว่าอยู่ทำไมผู้ติดตามมันลดลงจนดิ่งดิ่งลงดิ่งลงจนเกือบศูนย์ผู้ติดตามแล้วอ่ะ เพราะว่าเขาอ้างว่าผมเป็นตัวปลอมนะ แต่มา ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ขอไลค์หน่อยนะ ขอเยอะๆเลยนะ ให้กำลังใจผมหน่อย คือแบบผมตอนนี้ช่องผมใกล้ตายแล้วนะ ขอแบบไลค์เยอะๆแบบ เยอะโคตรๆเลย ขอร้องนะทุกคน เอาแบบเยอะสุดเท่าที่ทำได้เลยนะ ขอร้องนะครับ please ขอร้อง แล้วก็กดกระดิ่ง กดแชร์ กดกดทุกอย่างเลยนะครับ เออ แล้วก็กดแชร์เพื่อคนที่ยังไม่ได้รับรู้ข่าวนี้นะครับ อ่ะมา คือบ๊อบบี้หนึ่งแปดหนึ่งเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามีใครรู้จักบ้างหรือเปล่านะ เพราะว่าเหมือนเป็นแบบช่องลับๆนะครับ คือแบบ คือแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ คือแบบแค้นจริงๆอ่ะ คือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ คือเขานะครับ เป็นคนใน TikTok คนคนหนึ่งเป็นโปรไฟล์คนคนหนึ่งนะครับ ผมขึ้นภาพให้ดูไม่ได้นะ หายไปละ ไม่ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้คือเขาอยู่ใน TikTok นี่แหละ มาคลิปนี้คอแห้งคอแห้งหน่อย ต้องต้องเล่าใหม่หมด เช คือนะครับ คือเขาเป็นคนคนหนึ่งนะที่เขาอยู่ใน TikTok นี่แหละแล้ว คือถ้าที่ผมเห็นมาเนี่ยก็หลายช่องอยู่นะที่แบบชอบมีคนแบบเอาเอาเออคลิปในบน YouTube เนี่ยมาก๊อปลง TikTok คือจริงๆอ่ะเออผู้ใช้คนนี้นะครับ หรือว่าบ๊อบบี้หนึ่งแปดหนึ่งคนที่ก๊อปคลิปผมบ่อยๆเนี่ยแล้วก็ลงคลิปทุกวันเนี่ยคือ อืม เขาเขาเนี่ย เขาโดนแบนไปไปแล้วนะครับ แต่เขาสร้างช่องใหม่ไปเรื่อยๆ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 ไม่หยุดไม่ยั้งและและและชื่อและชื่อช่องแต่ละช่องนี่แบบพยายามจะให้เชื่อให้ได้ว่าผมอ่ะเป็นตัวปลอม แล้วเออเขาอ่ะเป็นตัวจริง คือมันมันไม่ใช่เลยนะครับ คือแบบ ผมไม่ชอบเลยนะ คือแบบชื่อช่องแต่ละแต่ละชื่อเนี่ยคือแบบจะให้เชื่อให้ได้นะครับ คือแบบแล้วเขาจะกลับมาใน Discord นะครับ ตอนปัจจุบันที่เขามาบอกเนี่ย คือแบบเป็นเรื่องที่แย่มากเลยนะ คือแบบไม่รู้ไม่คิดเลยนะ ผมไม่คิดเลยนะ ว่ามันจะเกิดขนาดนี้ คือถ้าจะเอาช่องผมเนี่ยมาทำเป็นมีมหรือว่ามาอะไรอะคือผมก็ยินดีนะ ถ้าถ้าถ้าเอาผมมาทำทำเป็นมีมก็ยิ่งดีเลยนะ เออ แต่ว่าคือแบบขออนุญาตได้ปะและอย่างหนึ่งนะ แต่ผมว่าเขาคงไม่ใช่ที่ผมพูดพูดเมื่อกี้นี้หรอกนะ เขาเป็นคนที่แบบแบบเป็นคนแบบ มิจฉาชีพอะอะไรแบบเนี้ยอืม แบบแบบที่แบบไป อะไรนู่นนั่นนั่นนี่คนอื่น แล้วก็ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยคือแบบและอย่างหนึ่งนะ ทุกคนคิดเหมือนผมปะช่องผมไม่ได้ดัง ใช่ครับ ทุกคนฟังไม่ผิด ช่องผมไม่ได้ดัง คือแบบไม่ได้ดังแบบเออผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านนะ คือแบบยอมไม่ได้อะคือแบบจะอ้างว่าเป็นตัวปลอมทำเพื่อ และทำทำเพื่ออะไรทำเพื่อใคร และและจะทำทำไม คือแบบ แล้วผมผมทำผิดอะไรอะแล้วผมก็ไม่เคยไปทำอะไรเขาด้วย คือแบบมันมันยังไงอะ แล้วแล้วมีครั้งหนึ่งนะที่ผมเคยไปเจอเขาในตัวใน Roblox ตัวจริง ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ผมก็แบบ แบบเออมาถึงก็แบบเออ ส่งไปถึงรายงานก่อนก่อนเลยนะไม่รู้อะ คือคือแบบผมก็ไม่รู้ว่าว่าจะทำยังไงกับเขานะครับ คือคือแบบถ้าจะเอามาเออเอามาลงลงเนี่ยก็แบบขออนุญาตหน่อย คือแบบลงทำเป็นมีมลงเอามาทำอะไรก็ช่างอะ ก็แบบ ขอหน่อยคือ คือแบบผมไม่รู้ว่าจะทำทำยังไงแล้วนะ คือพูดคำเดียวคือ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว แล้วดีนะที่โชคโชคดีปิดเทอมมีเวลาว่าง แต่ว่าเขาแบบลงคลิปทุกวันเนี่ย แต่ตอนนี้เขาน่าจะ น่าจะไม่ได้ลงแล้วมั้ง น่าจะแบบ กำลังยุ่งเรื่อง Discord อะไรแบบนี้อยู่อ่ะ คือแบบเรื่องมันเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนช่วยผมหน่อยนะ คือทั้งที่ผมเป็นช่องที่ไม่ได้ดังมากแล้วก็ไม่ได้อะไรมาก คือก็แบบไม่คิดเลยนะว่าจะเกิดเรื่องอะไรใหญ่โตขนาดนั้นได้ นั่นแหละสาเหตุที่ไลค์เยอะๆนะครับ ขอร้องเลยแบบโคตรขอร้อง คือแบบคือแบบกระทืบไลค์ให้ผมหน่อยนะ ขอร้องคือคือแบบตอนนี้ผมโคตรลำบากเลยนะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยมีอะไรทำแต่พ่อ แต่ก็พอลงคลิปได้อยู่นะ อืม แต่แล้วคลิปที่ผมโดนลบไปนี่แบบคือแบบ อือหือบางอาจมันทำให้คลิปเสียน่าเสียดายเสียดายทั้งคลิปเก่าที่ยังตัดต่อไม่เก่ง ยังเป็นอะไรยังเป็นความทรงจำเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็โดนลบไปหมดเลยนะ แบบลบลบลบไปหมดเลย และอย่างหนึ่งนะไอ้เพื่อนผมอะถ้าผมไม่มีเพื่อนผมมามาเตือนมาเตือนว่ามีคนมาก๊อปคลิปนี่ผมตายนานแล้วนะ แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนเพื่อนผมก็แบบโดนโจมตีเหมือนกันนะ โดนโจมตีโดนนั่นโดนนี่ คือแบบจะอ้างว่าผมเป็นตัวปลอมทำไมอะคือแบบ อะไรมันจะใหญ่โตขนาดนั้นนะอะไรมันจะแบบประเด็นขนาดนั้นแล้วทำเพื่ออะไรคือแบบผมวนคำนี้มานานแล้วนะ อืม ประวัติมันโคตรยาว ไม่รู้นะครับว่าจะมี อี พี สองหรือเปล่า เพราะว่ามันยาวแถมใหญ่โตด้วย คือ คือแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงๆนะกับเรื่องใหญ่โตนี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนพี่ๆ หรือว่าน้องๆ เนี่ยคือแบบเอาใจช่วยหน่อยนะ คือถ้าเจอมันหรือว่าอะไรมันเนี่ยก็จัดการเดี๋ยวนี้เลยนะ อืม คือแบบวนคำนี้ไปหลายคำแล้ว คือเพื่อนผมหลายๆคนก็แบบเอาใจช่วยเหมือนกันนะ ก็บอกว่าแบบคือประประวัติจะไม่ว่าจะสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงอะไรก็ช่างผมก็แบบเหมือนกันนะก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันน่ะ อืม คือแบบคือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ใหญ่ปกตินะมันโคตรใหญ่โตมโหฬารแล้วช่องผมไม่ได้ดังขนาดนั้น ไม่ได้เป็นแสนเป็นล้าน ไม่ได้ไลฟ์สดทุกวันไม่ได้ไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่ได้แบบดังแบบจนแบบผู้ติดตามเยอะแบบโคตรๆแล้วก็มีแต่มีแต่ เอฟ ซี เต็มไปหมดไม่ใช่ มันไม่ใช่อ่ะ คือแบบจะมาก๊อปจะมาก๊อปแบบนี้ไม่ได้ แถมคุณภาพคลิปแบบมันก็มันก็มันก็บางทีบางครั้งมันก็ไม่ค่อยดีคุณภาพคลิปอ่ะ แล้วบางทีก็รู้ใจผมนะว่าจะทำคลิปอะไรแล้วก็แบบขโมยไปหมดเลย แล้วก็ยังจะแบบ แล้วก็มันมีคลิปหนึ่งนะครับที่มันเป็นประวัติของผมด้วย เอาผมมาทำเป็นประวัติอีกอะคือแบบ เอามาแบบตัวปลอมและอีกอย่างหนึ่งนะเขาอะตัดต่อเสียงของผมอะเอามาใส่คลิปตัวเอง และหน้าปกของเขาอะคือคือแบบเขาตัดเป็นสองหน้าปก ซึ่งก็คือเป็นหน้าหน้าปก A X C I หนึ่งแปดหนึ่ง N E O สองเก้าห้า กับไอหน้าปกสกายคิดรูปเด็กของของผมอะตอนตอนเด็กอะคือคือแบบอืมแต่ว่าถ้าผมลงคลิปนี้ไปผมก็เปลี่ยนหน้าปกช่องแล้วนะอืมผมมีมาสคอตตัวเองแล้ว ก็น่าน่าจะเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือแบบ ผมไม่ไหวจริงๆเลยอะ ก็ไม่รู้ว่าจะมี อี พี สองหรือเปล่า ก็แบบขย้ำไลค์ให้ผมหน่อยนะ ขอร้อง อืม ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรละ สงสัยมี อี พี สองแน่เลย แต่ อี พี สามไม่น่าจะมี ไม่รู้ว่าจะ มีหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ เรื่องพวกประวัติพวกนี้ แล้วเขาแบบทำหลายอย่าง คือแบบพฤติกรรมโคตรไอ้นี่เลย โอเค ก็บ๊ายบายนะทุกคน